ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย30,000 วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ปลื้มทุกนาทีที่ได้นึกถึง มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญ ช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล มาร่วมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย
อิมังมะยังภันเต
ปลื้มบุญกฐิน
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวรทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจา
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐารตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
ด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
เราทั้งหลายทอดกฐินมหากาลทานร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนานช่วยบำรุงพระศาสนารุ่งเรืองทั่วลา บุญใหญ่ปีนี้ทั่วไทยเปรมปรีสุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขท่วมทนได้สร้างบุญญา